ความถูกต้องความโปร่งใสของการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีความบริสุทธิ์ ไม่มีความโปร่งใสนะครับ เป็นธรรมเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ามันมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันอย่างมโหฬารนะครับ เราจึงต้องรวบรวมกันนะครับ โดย โดยมีประชาชน ทั้งหมดนะครับของตำบลวังแขมเนี่ย มาเรียกร้องนะครับในวันนี้นะครับ เพื่อให้กกต.ลงไปดูในพื้นที่ของเรานะครับว่า มันเป็นอย่างที่เรา มาเรียกร้องหรือไม่นะครับ ซึ่ง ความไม่ถูกต้องโปร่งใสในครั้งนี้นะครับ มัน มันเป็นการ เยาะเย้ยอำนาจของกฎหมายมากเลยนะครับ เราก็ถึงอยากให้ทาง กกต.ไม่ว่าจะเป็นกกต.จังหวัดเราก็ดีนะครับ หรือส่วนที่มีเกี่ยวข้องมีมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย ลงไปดูนะครับว่าการเลือกตั้งมันเป็นอย่างไรนะครับครับ เอาความ ถูกต้องโปร่งใสความเป็นธรรมเข้าไปในตำบลวังแขมของเราให้ได้นะครับ
ครับสาเหตุที่มาร้องเรียนวันนี้เรื่องอะไรครับพี่
เรามีหลักฐาน
ก็ ก็เรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยแหละครับ ที่ที่มาในวันนี้นะครับ เรา เรามาเรียกร้อง ในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะครับ เรียกร้องประชาธิปไตยให้กลับไปเกิดให้ได้ในตำบลวังแขมครับ
ทั้งหมดมากี่ตำบลครับเนี่ยฮะ
สองสองตำบลครับ
คือตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้สองตำบลครับ มีตำบล
วังชะพู
วังแขมกับตำบลวังชะพูของอำเภอขานุนะครับ วังแขมเนี่ยเป็นของตำอำเภอคลองขลุง แต่วังชะพูเนี่ยของอำเภอขานุนะครับ ที่มาเรียกร้องในวันนี้นะครับ
เรียกร้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิก
เลือกตั้ง เรามีหลักฐานการทุจริต
ครับ เลือกตั้ง
การซื้อเสียงพร้อม
เลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านไปเอ้กันยาที่ผ่านไปเนี่ยครับ เอ้ยพฤศจิกาที่ผ่านไปนะครับ
โอเคครับ
ตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้งในพื้นที่
อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน แล้วเดี๋ยวเราต้องเสนอให้สั่งรับไม่รับอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะให้พอดีเชิญท่านผอมาแล้ว นะครับ
ที่อบต.วังแขมค่ะค่ะ
อันนี้
ก็
วังชะพู
วังเจ้าภู
อ่า วันนี้ก็เราในนามของผู้สมัครนายกนะคะชื่อผกามาศเชียงสิงห์ทองค่ะในนามของผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังแขมเบอร์สองนะคะวันนี้เราจะมาขอยื่นหนังสือคัดค้านแล้วก็ขอให้มีการตรวจสอบการทุจริตในพื้นที่ในการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะวันนี้ตอนนี้ในพื้นที่วังแขมเป็นที่รับรู้ทั่วกันว่ามีการซื้อเสียงนะคะจึงเป็นที่มาที่วันนี้พวกเรามารวบรวมเอกสารฉบับนี้นะคะ วันนี้อยากบอกผอว่าพวกเรามายืนรวบรวมเอกสารฉบับนี้ เรามีเสียงทัดทานจากผู้หลักผู้ใหญ่มากมายค่ะว่าวันนี้เรามายื่นเอกสารจะไม่เป็นผลอะไรเลยเพราะพวกเราเป็นนักการเมืองหน้าใหม่ ไม่มีนักการเมืองใหญ่ที่หนุนหลัง แต่พวกเราเชื่อมั่นว่ากกตยึดหลักในธรรมาภิบาลและในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ เพื่อจะให้การตรวจสอบการทุจริตในอบตวังแขมครั้งนี้
สอบทุกขั้นตอนนะครับว่าถึงขั้นไหนนะครับ
ได้
ก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขาไป
ค่ะ
สืบสวนสอบสวนดูนะครับว่า เรื่องราวนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็
ได้ค่ะ
ให้ความมั่นใจกับท่านได้นะครับว่า
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สอง สาม เออ
ตำบลวังชะพูนะครับ มายื่นคัดค้านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากการเลือกตั้งครั้งนี้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันอย่างมโหฬาร ผมเองในนามผู้สมัคร ลงสมัครครั้งนี้ด้วยความสุจริตใจตามระเบียบครรลองของประชาธิปไตยตามที่กกตกำหนด ดังนั้นนะครับผมมีหลักฐานที่จะมายื่นให้กับ ทางกกตนะครับ ว่าเรามีหลักฐาน ที่จะเข้าข่ายหลักเกณฑ์ของการ ความบริสุทธิ์ในเลือกตั้งไหมนะครับ ก็ฝากกกตด้วยนะครับ
ก็ เชิญครับ เดี๋ยวท่านต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ เหมือนกับท่านที่วางแผนนะครับ ท่านก็ติดตาม ผลการได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าอำนาจการตัดสินใจอำนาจการทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่กกตกลางนะครับ ผมก็กราบเรียนท่านว่าเรามีหน้าที่สืบสวนสอบสวน แล้วก็รวบรวมข้อเท็จจริง ไปกกตกลางเป็นคนที่จะ พิจารณาว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ก็เรายืนยันนะครับว่าทำงานเพื่อชาวกำแพงเพชร